มันมากกว่าการบอกเวลามันก็เหมาะกับอัจฉริยชนคนในนี้อ้าววันนี้สาเหตุที่นัชชี่ เอานาฬิกามานำเสนอเพราะอะไรเพราะว่านัชชี่เรื่องเล่าวันนี้เป็นเรื่องน้ำแข็งกับนาฬิกาทรายเอานาฬิกานี้สาเหตุที่เอานาฬิกานี้มาอันที่หนึ่ง แมทช์กับเรื่องที่เราจะเล่าอันที่สองคือมันเป็นนาฬิกาอัจฉริยะไงดังนั้นมันก็เหมาะกับอัจฉริยชนคนในนี้เพราะอะไรรู้เปล่ามันไม่ใช่แค่บอกเวลามันมากกว่าการบอกเวลานั่นคือบอกเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพของคุณนะอยากจะรู้เป็นยังไงไปดูรายละเอียดใน TikTok Shop ได้เลย เรื่องสั้นที่จะเป็นแรงบันดาลใจให้เราอ่ะได้ข้อคิดเจอเคสแบบนี้มันจะได้เตือนใจเราสมัยก่อนเนี่ยนานมาแล้วโลกเราเนี่ยมีแค่2สิ่งในโลกคือน้ำแข็งกับนาฬิกาทรายนะคะโลกเป็นแค่วัตถุทรงกลมเรียบๆเปล่าๆนะคะไม่มีอะไรเลยนอกจาก2สิ่งที่นาชีพูดเมื่อตะกี้คืออะไรอ้าวพิมพ์2สิ่งที่นาชีพูดเมื่อตะกี้คืออะไรที่มีในโลกนี้สมัยนั้น